เอาไป
จุ่มเพียจุ่มเพียมาพี่น้องแซ่บๆ จะบีจะจุ่มให้เบิ่งวิธีจุ่มเพียนะ เราไม่ต้องจุ่มนานเนาะ เห็นปะ ผักพี่น้อง กินสองคนเอ้ยน้องคือเก่า มาค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ สิได้แจ่วเด้อพี่ เออแจ่วเฮาบ่ไปเฮ็ดคนละถ้วย แจ่วเพียพี่น้องเอ้ย บ่ตักใส่อันนี้ก็ได้ตักใส่ถ้วยก็ได้
ก่อน ค่อยก็งอ
ปรุงไหมบ่นัว
ก็เคยพลังนี้คือกัน
มาพี่น้องเราก็สิได้กินข้าวกินน้ำมาด้วยค่ะพี่น้องค่ะจุ่มเพียพี่น้องวันนี้มาแซ่บๆน้ำกันกล่องก็อยู่สูงแฮง <laughs> ในเงี้ยเลยเบิ่ง กล่องก็อยู่สูงตอนเราถ่ายเออบ่ได้ต้องเอามา
บ่ต้องเบิ่ง
ล้างอันนั้น
เอาก็บ่ต้องเฮากินแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติอยู่แต่มันสูงเด้มันสูงโพด แต่ว่าอันมันสูงโพดเด้เราก็ต้องเอาหมองที่ถ่ายมันนั่นเด้สูงบ่ สูงบ่หรือบ่ดี
กินแบบ
ได้อยู่เนาะ มัน8 นาทีนะ9 นาที 10 นาทีก็ยังนะ แล้วก็เอามาทางนี้นะเอาล้างอันนั้นมาใส่ จะควรนอนแบบนี้ กุ้งก็ขี่รถไปนอน
พยายาม
นอนแบบเราพยายามบอก
ว่าทำไม
ให้เขานอนเนาะ นอนเลย มันแบบนี้นอน
ปากเปื่อยเลย
สิค้าตัวเอง สิค้าเลย อีกแล้ว เดี๋ยวลอง โต๊ะแตกแล้ว เดี๋ยวนะคะ พอจะกินน้องเว้ย เด็กๆรับพร้อมกัน นอนพอกันแล้วก็พากันกินข้าวกัน อย่างแพง คือโตก็ไปอยู่เพื่อกินสองคนพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆกัน พอใหม่ก็อยู่หน้า น้องบอกเขามา คนนะ น้ำโออิชิ แค่เปอร์เซ็นต์แกงอะไรกันเลย เอาแค่หมด เด็ดเอาเรื่องดังเปาะเปาะเปาะเบ็ด เบ็ดปะบกดังเปาะเปาะคัก
วะ
มันจะใส่ไปใส่กับงานแบบน้ำปอมเป็นยังที่ผักเนาะข้าวเดียว
เนี่ยมันหนัก
มากระนม น้ำปอมมันปลูกย่ำน้ำแบบว่ากินน้ำอุปทานอันเดียวเนาะ แสดงมันมักฤดูหนาวเนาะ มันบ่ทนแรงนะพี่หอมปอมอันแรกมันสิแบบว่าอันเท้าแก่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 ก่อนไว
เปิดนะครับไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ต่างประเทศ
อืม น้องประเทศกับคนไทยเต็มอยู่
สวัสดีค่ะ สุดเป็นนะ
อืม
งูเหลือม
มีหลายคนชอบถามโอปอว่า ความสำเร็จในชีวิตคืออะไร
เก่งแท้ๆเลย มันได้ขัวมองได้
โอปอไม่เคยตอบได้ทั้งที่
ยูนิเวิร์ส
ในชีวิตโอปอก็รู้อยู่แล้วว่าความสำเร็จคือการมีเงินเยอะ เหมือนที่โอปอคิดตอนเด็กๆความสำเร็จคือการมีชื่อเสียงความสำเร็จคือการได้ ซื้อกระเป๋ารองเท้าแบบที่เราชอบการได้นั่ง private jet แต่โอปอไม่เคยตอบคำตอบนั้นออกไปเพราะโอปอรู้ว่าสำหรับโอปอมันไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริง จนโอปอได้ก้าวเข้าสู่วงการนางงาม โอปออยากเป็นผู้ชนะ ในครั้งแรกของการประกวด เพราะโอปอรู้สึกว่ามันคือความสำเร็จของโอปอ
อีหยัง
มันคือชื่อเสียง
แล้วก็
เกียรติยศของโอปอ
คนไทยใช้เมืองหนาบาง
แต่ยิ่งโอปอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ตัวนี้
ในฐานะนางงามในหัวใจของ
ไม่ใช่ต่างประเทศ
โอปอรู้สึกว่า
อืม
นิยามของคำว่าความสำเร็จของโอปอมันต่างออกไป
เป็นภาษานะ
อืม
อย่างคนเป็นนางงามอะ
และทำให้เหตุผลที่โอปออยากชนะก็ต่างออกไปด้วย
เย็นแล้วพี่
เอาผึ่ง
พี่เอ็มเก่งมากดี เฮ็ดแนวใดจึงจะสร้างรายได้จาก YouTube ได้ คลิปนี้มีบอกแบบบ่กักเลย อันนี้มันยอดเงินที่นางได้ในเดือน5เนาะก็คือ100.6
เฮ็ดตามมันได้
ดอลลาร์
พี่น้อง อิ่มเลย2 ทุ่มกว่าแล้วตอนนี้พี่น้อง กินกระซาบิ <laughs> สองคน มีน้ำโออิชิพร้อมเลยพี่น้องสองคนก่อน
แฟนคนปัจจุบันทำให้เรารู้ว่า
แซ่บพี่น้องโอเคละพี่น้องสำหรับมาหอนี้นะสจิวก็ขอจบคลิปไว้สนิทสก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บายค่ะ